สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านพบกันเช่นเคย วันนี้มีเหรียญ100 บาท วาระที่ 5 ครบ100 ปี กรมสรรพากร ด้านหน้ากลางเหรียญจะมีภาพพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ทางเบื้องซ้าย ทรงฉลองพระองค์ชุดสากล ด้านหลังกลางเหรียญมีรูปเครื่องหมายราชการกรมสรรพากร ภายในวงขอบเหรียญเบื้องบนมีข้อความว่าครบ100 ปี กรมสรรพากร 2 กันยายน 2558 เบื้องล่างมีข้อความบอกราคา 100 บาท ประเทศไทย โดยมีลายกำยานขั้นระหว่างข้อความทั้งสองข้าง วันครบรอบวาระ 2 กันยายน 2558 วงขอบเหรียญด้านนอกมีฟันเฟืองละเอียด ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 38 มิลลิเมตร น้ำหนัก 25 กรัม จำนวนการผลิต 500,000 เหรียญ ถ้ามีสิ่งใดขาดตกบกพร่อง ต้องขออภัยท่านผู้ชมไว้ณที่นี้ด้วย ขอขอบคุณ